สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ สิ่งดีๆที่คุณคู่ควรจะได้รับในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นี้จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่พระพิรุณค่ะ ตามมาด้วยไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ใบสรุปคือไพ่พระแม่ปารวตีนะคะ จะบอกว่าในชุดนี้เด่นชัดมากในเรื่องของความรู้ความสามารถ แนวคิดมุมมองที่ฉีกแตกต่างจากคนอื่น ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์การใช้จินตนาการ โดยเฉพาะคนที่มีความรู้เป็นทรัพย์ค่ะในชุดนี้ถ้าทำงานประจำก็ค่อนข้างจะมั่นคงค่ะ แต่ถ้าต้องการบุกเบิกอาชีพใหม่ๆเพิ่ม หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย การเจรจาการติดต่อประสานงานนะคะ งานออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ทางปัญญา การประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ นวัตกรรมใหม่ๆ งานที่มันล้ำยุคล้ำสมัยค่ะ งานที่แบบ ประดิษฐ์หรือออกแบบมาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม งานลิขสิทธิ์ทางปัญญาทุกรูปแบบนะคะ ยังรวมถึงโค้ชยูทูบเบอร์ งานออนไลน์การค้าการขาย และก็อีกหลากหลายอาชีพค่ะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของคนที่มีประสบการณ์ มีความชำนาญมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว ถ้าคุณคิดจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะมีความกังวล มีความสับสนบ้าง หรือขาดความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณคิดไว้หรือว่าผลงานโปรเจกต์ที่คุณวางแผนไว้เนี่ย มันจะ สามารถทำได้จริงหรือมันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะมีรายได้ที่ดีหรือเปล่า ถ้าใครคิดวางแผนแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ก็จะขอบอกว่าลุยทำได้เลยค่ะ เพราะว่า แผนงานของคุณนะคะค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่า เป็นอะไรที่มีแนวคิดที่แปลกใหม่ มองการไกลอะค่ะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อะค่ะ มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้สำเร็จจากความรู้สึกนะคะไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณคือคุณเหนื่อยมาก่อน คุณบุกเบิกมานานแล้วพอสมควร คุณเริ่มต้นจากศูนย์น่ะ จนคุณมีประสบการณ์ มีความชำนาญ จนเก่งแล้วจริงๆอะค่ะ แล้วคุณถึงได้แบบ ลงมือทำอะ ถ้าเป็นเคสลักษณะเนี้ยค่ะ จะมีรายได้ทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามานะคะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมากแล้วก็มั่นคงด้วยแต่ถ้า ช่วงเริ่มต้นนะคะช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินบ้างแต่เมื่อไหร่ที่งานนั้นสำเร็จแล้วผลงานนั้น สำเร็จลุล่วงแล้วเนี่ยค่ะจะมีรายได้ที่เข้ามาตลอดอะค่ะหล่อเลี้ยงคุณไปจนตลอดเลยเขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาไม่ขาดสายอะค่ะไพ่พระแม่ปารวตีนะคะถ้า ในเรื่องของความสำเร็จถ้าใครยังไม่ได้ลงมือทำนะคะจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการให้ความรู้การผลักดันหรือเป็นกำลังใจนะคะและยังหมายถึงแรงผลักดันที่เกิดจากความรักครอบครัวด้วยค่ะหมายถึง ความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทค่ะคุณทำเพื่อใครคุณทำเพื่อคนที่คุณรักคุณทำเพื่อครอบครัวคุณเหนื่อยแต่คุณมีความสุขและคุณก็คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตามมาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นจะขอสรุปว่าชาวราศีกุมในเรื่องการงานการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะถ้าใครที่ วางแผนไว้นะคะว่าจะทำงานอะไรสักชิ้นหนึ่งแล้วมันยังติดค้างอยู่มันยังไม่สำเร็จมันยังไม่รุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคุณลงมือทำคุณประสบความสำเร็จและได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ส่วน คนที่ลงมือทำไปแล้วนะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนอย่างชัดเจนแล้วอะค่ะถ้าใครได้ลงมือทำไปแล้วการเงินมั่นคงค่ะมีเรื่องของการเงินที่ดีมากเข้ามาค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะเรื่องความรักคนโสดมีความสับสนมีความกังวลใจค่ะแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลือกยากตัดสินใจไม่ถูกแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนคัดกรองสูงอ่ะเป็นคนที่เลือกพอสมควรอ่ะมันทำให้คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ดีอะค่ะดีพร้อมในทุกๆด้านอย่างที่คุณต้องการอ่ะคือชุดเนี้ยค่อนข้างที่จะคาดหวังความ perfect ในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็น บุคลิกรูปร่างหน้าตานิสัยใจคอหน้าที่การงานรวมถึงฐานะความมั่นคงคือทุกอย่างต้องดีพร้อมเหมาะสมควบคู่กับคุณจริงๆอะค่ะคุณถึงจะเปิดใจรับหรือว่ายอมรับหรือว่าจะตัดสินใจเลือกจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ แต่ด้วยความที่แบบเลือกเยอะมาตรฐานสูงบางครั้ง มีความลังเลใจมีความสับสนไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงก็มีโอกาสที่จะพลาดความรักดีๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีโอกาสจะได้เจอคู่ครองที่อายุแตกต่างกันหลายปีค่ะ หรือคนที่อายุน้อยกว่า 5 ปีถึง 10 ปีนะคะ แต่จะเป็นคนที่ มีความรู้ มีความสามารถ เป็นที่เชิดหน้าชูตาค่ะ เขาเรียกว่าแบบเป็นที่ยอมรับอะค่ะของคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนที่แบบคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังอะค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จคือกำลังใจที่ดี ที่ปรึกษาที่ดีที่มาจากคนรักอะค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตีนะคะ ถ้าความรักของใครยังไม่ราบรื่น ยังติดขัด ยังไม่ลงตัว ก็ขอแนะนำว่าให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูค่ะ ผู้ใหญ่จะช่วยชี้นำหรือว่าช่วยคัดกรอง ช่วยเลือก ช่วยตัดสินใจ ในสิ่งที่ถูกต้อง คนที่คู่ควร คนที่ดีๆที่เหมาะสมให้กับคุณได้ค่ะ ก็จะทำให้คุณน่ะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคตค่ะ แล้วถ้าใครที่แต่งงานแล้วนะคะ ยังไม่มีบุตร มีโอกาสที่จะได้บุตรสมความปรารถนาค่ะ เป็นเด็กดีมาเกิดเป็นอภิชาตบุตรอะค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศเนี่ย หมายถึงเด็กมีบุญมาเกิดมาเติมเต็มให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขมีความสดชื่น เป็นช่วงบรรยากาศดีๆที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นครอบครัวใหญ่อะค่ะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ เป็นภาพความทรงจำที่น่าประทับใจ เป็นบรรยากาศดีๆ เป็นความรักที่มาพร้อมกับความอบอุ่นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ มีความสุขประสบความสำเร็จ สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่ลงมือทำค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ